ทำปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะฮะ นี่เรียบร้อยครับบ่าวเหนือครับใส่ถอดเกล็ดเรียบร้อยครับตอนนี้พร้อมนึ่งแล้วครับ นิดหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้มาพบกับช่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือเหมือนเดิมนะครับ กับช่อง YouTube สำหรับเย็นวันนี้กับมานึ่งปลาทับทิมนะครับสดๆเลยนะครับปลาทับทิมสองตัวเนาะสดๆเลยนะครับ เงียบดูดู ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายนะครับแต่งดดราม่าเนาะ นะครับก็มากับผักหนึ่งสวนเลยนะครับวันนี้เราก็จะมา นึ่งปลาทับทิมนะครับ ทำปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะฮะต้นหอมเนาะใบโหระพานะครับแล้วก็อันนี้เขาห้อง ผักหอมน้ำยางหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะครับไทยนะครับแล้วก็มีผักกาดเนาะใบมะกรูดนะครับแล้วก็มี กะหล่ำขาวนั่นเองนะครับวันนี้ จะดูความสดบ่สดนะครับ <laughs> ปลายังบ่ตันตายนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้คือแบบสดๆเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับบ่าวเหนือทอดเกล็ดเรียบร้อยครับตอนนี้พร้อมนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ล่างผักมา อย่าง เต็มที่นะครับหนึ่ง ผัก ใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็เก็บอยู่สวนหลังบ้านนะครับขึ้นชาย อย่างใหญ่เลย นี่ครับเตรียมผักเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไป นึ่งปลาทับทิมกัน นี่ นี่ วันนี้ก็ผมจะทำให้ทุกคนซึ้ง <laughs> นะครับอันนี้เขาก็ใส่ซึ่งเนาะนึ่งเรียบร้อยนะภาษาเหนือเขาห้องว่าซึ่งนะครับซึ่งนึ่ง ผักนึ่งป่านั่นเองนะครับวันนี้ดูผักนะดูผักเต็มเลยนะฝาปิดเกือบบมิดนะ เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมจะต้องน้ำตาตกแน่นอนครับเพราะท่านผู้ชมจะต้องซึ้ง <laughs> ในเมนูของบ่าวเหนือนะครับ ซึ่งในเมนูของบ่าวเหนือแน่นอนครับแล้วก็อันนี้เลยนี่วันนี้เราก็มานึ่ง อุ่นข้าวนะครับนี่ไอกำลังขึ้นเลย เราก็จะมากินกับข้าวเหนียวแบบฮ้อนๆเลยนะครับแล้วก็กินกับ นึ่งปลาทับทิมแบบเนื้อหวานๆเนาะแล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ด น้ำห้าแบบนัวๆแซ่บๆเผ็ดๆไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวมา ทำสูตรน้ำจิ้มของบ่าวเหนือนะครับก็บ่าวเหนือใส่กระเทียมแล้วก็พริกดิบแล้วก็รากผักชีลงไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขาก็มา โขลกมันเข้าๆกัน ตำให้มันละเอียดนะครับ หลังจากที่เขาตำละเอียดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาก็จะมา ปรุงรสนะครับเนาะด้วยใส่ การเติมผงชูรสรสดีนะครับ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็ น้ำมะนาวเออ เสร็จแล้วบ่าวเหนือก็จะใส่นี่ผงชูรสลงไปเลยนะครับมักหลายใส่หลายนะครับอยากแซ่บอยากนัวก็ใส่หลายๆนะครับผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ เติม น้ำปลาลงไปเลยนี่ น้ำปลานี่อย่าไปใส่หลายนะมันจะเค็มเนาะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปล่านะครับผสมเข้าไปตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำตาลลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความหวานของน้ำ จิ้มนั่นเองนี่นิดหน่อยครับ นี่ครับส่วนบนนั้นก็เติมน้ำปลาน้ำเปล่าลงไปเนาะ เพื่อตัดเพื่อให้น้ำปลามันเค็มเกินไปนะครับ อันนี้จะเป็น สูตรไผ่สูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ กามัก จะได้กับบ่มีสูตรตายตัวแล้วครับกามักไผ่มักจะได้ก็เอาเพิ่มใส่ลงไปก็ได้ครับมีปัญหาครับ เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้มันเป็น น้ำจิ้มที่มันมีความแซ่บความนัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มของบ่าวเหนือ แค่นี้เองเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาใส่ต้นหอมผักชีลงไปก็เรียบร้อยครับ นี่ เรียบร้อยดูสีสันดูสีสัน น่ากินน่ากิน
แหม
เรียบร้อยครับ สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับกับจองสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือเนาะ และวันนี้กับบ่าวเหนือพาทุกคนมาทำเมนูนึ่งปลาทับทิมตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็แนะนำร้านนิดนึงนะครับก็คือร้านของน้องออยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ เนาะ Facebook แล้วก็ช่องทางการติดต่อน้องออยนะครับเอาไว้ตรงนี้นะใครอยากกินปลาสด ปลาสดๆเนาะมีทั้งหลากหลายรูปแบบเลยนะครับปลาสดปลา แดดเดียวปลา อ่าฟักปลาส้มทุกอย่างมีครบทุกอย่างเลยนะครับมาทีเดียวนี้คือจบเลย เนาะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะกะ มาท่านผู้ชมครับวันนี้กะมานึ่ง ปลาทับทิมเนาะพักเป็นส่วนๆเลยนะครับก็ฝากทุกคน เป็นกำลังใจนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกับบ่าวเหนือด้วยแล้วกันเนาะแต่อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกับบ่าวเหนือด้วยแล้วกันเนาะ มาทุกคนอุไรอย่าห่างครับปลากำลังฮ้อนๆเลยนะครับนี่ ตัวไอออกของส่วนเลยครับนี่ กำลังปดมาใหม่ๆนะ มาครับท่านผู้ชม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ น้ำจิ้ม รสเด็ดนะครับสูตรบ่าวเหนือทำเองนี่น้ำจิ้มเต็มถ้วยเลยนะครับ วันนี้เราจะมา วันนี้มีทั้งผักดิบแล้วก็ผักทีนึ่งนะครับผักดิบนี่บ่าวเหนืออาจจะมาตกแต่งเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ แต่เน้นหลักๆก็คือผักเหี่ยวนึ่งกับปลานั่นเองก็มีความ หวานของน้ำปลานั่นเอง น้ำจิ้ม สุดยอดมากเลย ทุกคนดูเนื้อปลาถ้าเป็นปลาสดๆเนี่ยมันจะเนื้อแบบ ออกขาวๆหวานมากเลย หอมกลิ่นสมุนไพรครับ สมุนไพรที่เขายัดเข้าไปก็คือ จะคล้ายกับใบมะกรูด <laughs> อันนี้เป็นสูตรบ่าวเหนือเองนะครับ ทำเองเนาะ ทำเองกินเองครับ ผักนึ่งหวานมากเลย ข้าวเหนียวก็ฮอดปลาก็ฮอด <laughs> ครับ ผมกินหนังท้องหนังต้องหนู จริงๆแล้วบ่าวเหนือชอบกิน ผักที่มันเป็นผักสดนะครับ หมักกว่าเนาะ เพราะมันจะเอา ได้ความกรอบ ที่เป็นรูปแบบของธรรมชาติครับ เหมือนผักเขาใส่ไปเนาะ เนื้อปลาหวานมากครับ ขนาดกินก็ยังห้องครับก็ต้อง หนังต้องมันมีความมันมากเลยครับ หนังต้องปลา ผักกาดขาวครับ สุดยอดครับ ครับ น้ำจิ้มก็รสเด็ดมากเลย อืม ทุกคนดูเนื้อปลา อืม อืม หอมผักครับ หอมขึ้นช่ายแล้วก็ บวกกับหอม อ่าหัวตะไคร้กับใบมะกรูดนะที่เขาหยัดเข้าไปในต้ม หอมมากครับ อือหือ อืม อืม ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วย บ่าวเหนือนึ่งสองตัวนะครับ บ่าวเหนือนึ่งสองตัวได้บ่าวเหนือแบ่งไว้ให้ภรรยากับ พ่อตานะ หนึ่งตัว แซ่บครับ อัดผักกาดขาวเข้าไปครับพี่น้อง หวาน อืม อืม ดูครับ อืม แซ่บมากครับ ก็ขึ้นฉ่าย หอม เป็นผักที่หอมมากๆเลยผักขึ้นฉ่าย มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลครับอยู่กรุงเทพกรุงไทย มากินข้าวด้วยกันครับ อือหือ นะครับ ไส้ปลาทับทิม <laughs> มีแต่จะไข่ ปลานี่ให้กินจะไข่เป็นอาหาร <laughs> เอาไส้มีแต่จะไข่ก็ใบมะกรูด <laughs> อือหือ หวาน สำหรับเมนูป่านะครับที่อร่อยที่สุดก็คือนี่นะครับหนังต้องมัน บ่าวเหนือชอบมากๆเลยครับ ชอบหนังต้อง เพราะว่ามัน มันอ่อนนุ่ม อร่อยมากเลยครับล้ำมากเลย เนี่ยแบบเนี้ย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา ชิมครับเลยนี่นี่ ขออนุญาตไปน้องเลย มันละลายในปากแทบไม่ต้องเคี่ยวเลยอะ หนังต้องมันอะ แล้วก็หวาน มัน แล้วนึ่งกับหนังต้องเนี่ย สุดยอดเลยนะครับบ่าวเหนือว่า ปลาตัวใหญ่มากเลยนะ ราวประมาณไส้ โลกว่า บางหลังซื้อมาสองตัวก็สองร้อย ยี่สิบครับราคาแบบถูกมาก ถูกมากครับ สองร้อยยี่สิบนี่ถือว่าถูกเลย ราคาแบบกันเองกันเองมากๆเลยครับพ่อค้าใจดีมากๆเลยครับ แซ่บมาก อืม เป็นเมนูที่ สุดยอดมากๆเลยครับ สำหรับเย็นวันนี้ หนังต้องมันนี่ นุ่มมากครับแต่บอกต้องได้เกี่ยวเลย แนะนำนะครับคนที่เชื่อบดีกินหนังต้อง <laughs> หรือไปจู้ลูกจู้หลานนะครับ โอ้ตาเคี้ยว ปูเคี้ยวบดี ขอกินหนังต้องกันนะ <laughs> แต่แต่กินของดีๆนะ <laughs> คุณเอามาจู้นอน <laughs> มาครับพี่น้อง บ่หมดครับพี่น้องครับสำหรับเย็นวันนี้บ่าวเหนือ นึ่งปลาทับทิมครับเป็นตัวเลยครับรวมประมาณโลกว่าๆกะกินคนเดียวก็คงบ่หมดนะครับกะอ่ะบ่เป็นหยังครับ กะฝากพี่ฝากน้องฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามนะครับคือบ่าวเหนือตัวกับจ่องสบายสไตล์สบายสบายสไตล์บ่าวเหนือเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนกดกระดิ่งเนาะสำหรับการแจ้งเตือน คลิปต่อๆไปของบ่าวเหนือตัวแล้วกันเนาะ แล้วก็ ยังไงเดียวผมแปะ Facebook นะครับพอค่าเอาไว้นะครับด้านตรงนี้ให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจปลาสดนะครับปลาแดดเดียวหรือว่าปลาส้มปลาฟักนะครับติดต่อพอค่าสุดหล่อคนนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ่าวเหนือลำลาทุกคนไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ไปนะครับสวัสดีครับ